ลี่กดิบแี้ ขอบคุณที่รับชมกับผมถ้าเม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับนะุกคนวดที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากกับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ